ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับก็ในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับจะคุยกับทางกูรูของวงการสนุกเกอร์ครับคุณศักดารัตนสุบรรณนั่นเองท่านอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับถึงเหตุการณ์ความเป็นมานะครับในช่วงที่ผ่านมาของครูซิเบิลแล้วก็กำลังจะถึงเส้นชัยละชิงแชมป์โลกในปีนี้นะครับ
อืม ใช่ครับเราก็อยากให้ฟันธงเหมือนกันนะ
อ่าลองดู
ไม่รู้ว่าท่านจะฟันหรือเปล่าว่าคู่ชิงเลิศจะเป็นใครแล้วก็มองดูว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับ
ครับผมเอาละไปดูในช่วงนี้นะครับเล่าขานตำนานคิวครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
เอาละครับตอนนี้คุณศักดารัตนสุบรรณนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณบีคุณจุ้ย
ครับสวัสดีครับพี่ดาครับอ่า
ครับผม
เออ
ก็วันนี้ครับคงจะให้พี่ดาพูดถึง ภาพรวมของการแข่งขันสนุกเกอร์นะครับชิงแชมป์โลกแล้วก็อยากให้ฟันธงนิดนึงไม่รู้จะฟันหรือเปล่าครับว่าใครจะได้แชมป์นะครับในปีนี้ครับ
ใครจะได้แชมป์นะ
ฮัลโหล
ครับผม
ครับผม
คือคือ อยากให้พี่ดาพูดถึงสภาพรวมครับของการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาแล้วก็วิเคราะห์นิดนึงว่า คู่ชิงนะครับถึงตอนนี้เนี่ยมองแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์
ก็ พูดถึงภาพรวมของการแข่งขันคราวนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นที่ ได้รับความนิยมมากนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าสังเกตได้จากมีการแพร่ภาพถ่ายทอดทีวีเนี่ยไปทั่วโลกเลย
ครับผม
ทั้ง บี บี ซี ทั้ง
อืม
เอ่อ
ยูโรสปอร์ต
แถวยูโรสปอร์ตอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงถ่ายทอดมาจีนมาเมืองไทยมาฮ่องกงเนี่ยได้ดูกันหมดเลย
ครับ ครับ
สีสันของการถ่ายทอดเนี่ยทำให้ วงการสนุกเกอร์เนี่ยตื่นตัว
อืม
น่าเสียดายนิดเดียวตรงที่ว่าดิงจุนฮุยซึ่งเป็นชาวเอเชีย กับมาโกฟู ซึ่งเป็นสองนักสนุกเกอร์ไทยในเอเชียที่เข้าไปครูซิเบิลเธียเตอร์เนี่ย
ครับ
ไปชิงตกรอบซะก่อน ดิงนั้นน่าเสียดายมากดิงนั้นไปแพ้ไมเคิลวัสลีย์
ครับผม
แบบ แบบแม่ช็อกวงการ เอเชียเลยนะครับ เพราะว่าพูดกันตามฝีมือแล้วเนี่ยดิงเหนือกว่ามากเลย แต่ว่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นได้ วันนั้นเนี่ย
ครับ
ไมเคิลวอสลีย์เนี่ยเกิดแทงดีขึ้นมา
อืม
ทั้งลูกแก้ลูกกันทุกลูกอ่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกับดิงนี่ไม่ได้ผิดกันเลย
อืม
อืม
แล้วก็มาเฉือนกันเฟรมสุดท้ายนะครับไมเคิลก็ชนะไปได้แต่พอรอบต่อไปไปเจอกับโดมินิกเดลนี่คนละเรื่องเลย
ครับ
ทั้งไม่เป็นมวยเลย เหมือนเดชวัฒน์ของเราอะที่เอา
ครับ ปีที่แล้วนะ
ที่เอาชนะสตีเฟนแม็กควายไปได้
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอรอบต่อไปไปเจอกับไมเคิลไวท์นั่นเป็นหนังคนละม้วนไปเลย
อืม เสียเลยคนละอย่างครับ
ครับคือเขามองว่าการตกรอบของดิงจินฮุยครับพี่ดาครับว่ามันเป็นอาถรรพ์ของการที่คว้าแชมป์ตำแหน่งชนะโอเพ่น
อัน
รู้สึกไงเพราะว่าคนที่ได้แชมป์ปุ๊บไปเล่นปุ๊บเนี่ยตกรอบแรก
คือ อันนั้นก็เป็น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 ความเชื่อถือแต่จริงๆแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ย
ครับ
ปีนี้เนี่ยดิงเนี่ยสมบูรณ์มาก
ครับ
อืม
ได้แชมป์มาถึงห้ารายการ
ครับ
ถ้าเขาได้แชมป์โลกขึ้นมาเนี่ยเขาจะลบสถิติของเฮนรี่ทันทีเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะพลาด ดิงนี่เขาเห็นนะว่าพยายามมากเลยในการแข่งขัน
อืม
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าพลาดไปแล้วเนี่ยทำให้เขา
ครับผม
เขาเขาก็เขาก็ ท้อเหมือนกันนะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่า มาร์คเซลบี้หรือนีโรซันไม่ได้แชมป์โลกปีนี้นะครับ
อืม ครับ
ในฤดูกาลหน้าดิงก็ยังเป็นมือหนึ่งของโลกอยู่ แต่ถ้ารอนนี่ได้แชมป์โลกก็ยิ่งดีเพราะรอนนี่นี่ เงินรางวัลนี่ ฤดูกาลนี้สู้ดิงไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
ถึงถึงได้แชมป์โลกได้มาอีกสามแสนปอนด์
อืม ครับ
ก็ยังตามหลังดิงอยู่
อืม
ยกเว้นนีลโรบินสันกับชอนไอกับเนี่ยกับมาร์คเซลบี้เท่านั้นแหละ
มาร์คเซลบี้ ครับผม
ถ้าสองคนนี้เข้ามาได้แชมป์เนี่ย เงินรายได้เขาจะแซงดิง ก็ขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
อืม ครับ
อืม
อันนี้เราก็ต้องตามเชียร์ตามลุ้นให้รอนนี่นั้น
ครับ
พิชิตแชมป์โลกให้ได้
ครับ
แล้วก็ขณะนี้ก็มีแนวโน้มว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะ สูงนะครับ
อืมครับ
อืม
เพราะว่าผ่านในแบร์รี่บอลกินมา ช่วงแรกนี้ก็ชนะกันขาดเลย
อืม
นะครับแล้วก็คิดว่า
ครับ
ไม่น่าพลาดนะรอนนี่อีกสมัยหนึ่ง
ครับ
เป็นสมัยที่สามติดต่อกันแล้วก็เป็น
ที่หก
ครับ
แชมป์แชมป์โลกครั้งที่หก
ครับ
อืม
ก็จะเทียบเท่ากับซิปเดวิด
สุดๆไปเลยครับ ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็เรเรดอนนะครับ คุณศักดามองอันนี้คู่หนึ่งฮะ
ใช่
ผมผมกับพี่จุ้ยเนี่ยได้ดูเกมคู่นี้ที่อังกฤษพอดีก็คือการเจอกันระหว่างเคนโดเฮอร์ตี้กับอลันแม็กมานัส อะไรทำให้สองคนนี้ที่เก่งเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาถึงได้ขนาดนี้ฮะ
อันนี้เป็นหน้าที่เพราะหนึ่งอลันเนี่ยอายุสี่สิบสี่เท่ากับ
ครับ
ครับ
สอง
อืม
ครับ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อลันเคนโด
เคน
เคน
ที่สี่สิบ
โดตี้
ครับผม
สี่เท่ากับสอง
อะไรมากกว่าหนึ่ง
ครับ
อลันนี่ก็สี่สิบสี่สิบสาม
ปี
นะฮะสี่สิบสอง
ครับ
สี่สิบสาม
ครับ
แต่ว่าเขากลับมาแทงดีขึ้นมาเนี่ย
อืม
อันนี้นี่มีส่วนหนึ่งที่อาจจะมีการแก้ไขในด้านสไตล์การแทง
อ่าครับ
หรือว่ามีโค้ชคอยแนะนำ
อืม
สำคัญมากเรื่องโค้ชเรื่องจิตวิทยา
ครับ ครับ
จิตวิทยาเนี่ยสำคัญจริงๆเลย
อืม
อย่างรอนนี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นดีจะเป็นแชมป์โลกแต่ก็ต้องมีแพทย์จิตวิทยาเนี่ยคอย
ครับผม
ให้การแนะนำตลอด
อืม
ครับ
นี่การแข่งขันครั้งนี้เขาก็เข้ามาดูนะ
ครับ
นักจิตวิทยาที่คู่กายของรอนนี่เนี่ยเข้ามาดู
ครับ
ครับ
แล้วกล้องทีวีเขาก็จับไปที่ใบหน้า มิสเตอร์คนนี้
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาที่รอนนี่ให้ความเชื่อถือ พอเขาได้รับไอ้จิตวิทยาได้รับคำแนะนำเนี่ยทำให้เขา
อืม
สมาธิดี
ครับอืม
ออกคิวดีแล้วคงมีความมั่นใจสูงขึ้นอันนี้ทำให้เฮนรี่นั้น
ครับ
กลับมาเล่นได้ดี เหมือนกับเคนเหมือนกับอลันแม็กมานัสเนี่ย
อืม ครับ
ไม่แก่นะครับแล้วต๋องของเรานี่ก็เชื่อเหลือเกินถ้าหากว่าได้นักจิตวิทยาดีๆเนี่ยว่าเขายังมีโอกาสที่จะกลับมาได้
อืม ครับ
อย่างมาโกบูนี่รอนนี่เนี่ยปีนี้สามสิบเก้านะ
อืม ครับ
ก็อายุถือว่ามากนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเด็กวัยรุ่นเขาก็
ครับ
อืม
ยังทำได้ดี
ครับผม
ครับ
พี่พี่พิดาพูดถึงเรื่อง
ครับ
แพทย์ทางด้านจิตวิทยาโดยเฉพาะของต๋องอ่ะ
ครับ
ควรแนะนำไปหาใครหรือว่าหรือจะต้องให้
นี่ไงเมื่อก่อนที่เคยมีเนี่ย
นักจิตวิทยาของ รอนนี่
เออเออเออท่านนายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
ครับ
ครับผม
เคยเรียกต๋องไป คุยแล้วก็ถามมีปัญหาอะไรไหมสายตาเอียงอะไรไม่มีปัญหานะ
อืม ครับ
ก็ก็ได้รับการ แนะนำมาก็ดีไปพักหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้สำคัญนะจิตนักจิตวิทยาเนี่ยสำคัญมาก
อืม ครับผม
และทางสมาคมนี่ทางคุณสินธุก็ไม่ได้ละเลยเขาก็พยายามที่จะ หานักจิตวิทยาหาโค้ชฝีมือดี
อืม
มาช่วยเทรนนักสนุกเกอร์ไทย
ครับ
ในฤดูกาลหน้าเนี่ย
อืม
จะมีโค้ชประจำตัวของนักกีฬาไทยที่อังกฤษครับ
ครับ
คือทางสมาคมเนี่ยจะยอมเสียค่าใช้จ่าย
ดีครับ ดีครับ
อืมครับ
หาโค้ชที่ดีเนี่ยมามาเทรนนักกีฬาไทยในระหว่างที่อยู่อังกฤษ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็คิดว่า
ดีครับ
คงจะได้ผลนะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะสุดท้ายครับคุณศักดาคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ครับปีนี้ฮะ
ก็เนี่ยเต็งหามกับรอนนี่แล้วดูแล้วไม่ไม่ไม่มีไม่มีคนอื่นเลย
ครับผม ชัดเจนนะฮะชัดเจน
ไม่เออไม่มีคนอื่นที่จะ
อืม
ขึ้นไปทาบกับรอนนี่ได้
ครับ
ถ้าเขาตั้งใจตอนนี้รอนนี่เนี่ย มีสมาธิดีลูกกันดีลูกแก้ดี
ครับ
ครับ
ลูกแม่นดีแล้วใครจะไปสู้เขาตอนนี้
ครับอืม
อืม
ไม่มีตัวดูแล้วครับ
ครับ
ครับผมแชมป์แน่นะฮะเอาละฮะวัน
ไม่มีตัว
อ่ะ
นี้ขอบคุณคุณศักดาครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนักจิตวิทยาคนที่คุณศักดาพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะรอนนี่โอซัลลิแวนได้แนะนำให้อยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วก็ชนะมาสิบเอ็ดนัดนี่ล่าสุดคิดว่านักจิตวิทยาคนนี้มาหารอนนี่ไง
เหรอ
เลยแพ้เชลซีเลย
อ่ะจริงเหรอ
<laughs> อยู่ลิเวอร์พูลมาสิบเอ็ดนัดครับโอ
อ่ะ นะครับก็เดี๋ยวดูค้รับว่าเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่าครับที่คุณศักดานั้นบอกเอาไว้ก็ว่ารอนนี่จะเป็นแชมป์สมัยที่หกนะครับเทียบเท่ากับเทพบุตรคิวทองสิบเดวิดนั่นเองนะครับ
อืม ครับผมมาแล้วฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับผมโทรไปหานักจิตวิทยาคนเมื่อสักครู่ให้กลับไปแอนฟิลด์ก่อนนะแล้วช่วงหน้าเจออาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย